บัญญัติข้อที่ 7 เสียงกระซิบจากฟ้า หมายถึงสิ่งใด องค์ท่านกล่าวว่า บุคคลที่ทำตามวางตัวในสัจจะ จะได้ยินเสียงกระซิบจากฟ้า จะรู้ล่วงหน้าถึงภัยอันตรายต่างๆ ที่กำลังจะเข้ามาใกล้ตัว หรือจะได้รับสารเฉพาะตัวส่งมาบอกก่อน เช่น เรื่องราวต่างๆ ในชีวิต ปกติจะไม่ปกติ จะมีเหตุการณ์วนลูปซ้ำเกินบังเอิญ ให้ตระหนักถึงว่าฟ้านั้นส่งสารมา ให้สังเกตดูเพื่อเก็บข้อมูลมาต่อๆกัน จะได้ไขปริศนาความลับของชะตาตัวเองได้ ยกตัวอย่างเรื่องเลข 13 ปรากฏทั้งวัน จนต้องสังเกตบ่อยเกิน ดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ที่ฟ้าพยายามบอกเราล่วงหน้า รางวัลจะส่งมาก่อนเลย ผลมาก่อนเหตุ ว่าง่ายๆ หากท่านประสงค์เราจะเจอซ้ำๆ คนที่ฟ้าคุ้มครองย่อมแคล้วคลาด ขอเพียงตั้งอยู่ในพื้นฐาน 3 ข้อนี้ รู้คุณค่า รู้ค่าจริง รู้อิสระ อยู่ในสัจธรรม คุณธรรมย่อมเกิดกับชีวิตเรา รู้สละให้พอ